สองต่อของเรานะครับกำลังมุ่งหน้าไปที่เมืองชาลสบุกครับ เมืองบ้านเกิดของโมซาร์ทนะครับที่ตั้งอยู่กลางเทือกเขาแอลป์ครับ และยังเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมนะครับและศิลปกรรมสไตล์บาโรกครับ ซึ่งแน่นอนว่าเมืองนี้นะครับย่อมเป็นแหล่งการดนตรีนะครับที่สำคัญแห่งหนึ่งของยุโรปและของโลกครับ
สูบบุหรี่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะควันเมื่อกี้นะคะ คือควันของอากาศบริสุทธิ์นะคะ
อืม อ่าฮะ
คือที่นี่ตอนนี้ที่เราบอกว่าเราอยู่ที่ออสเตรียนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เรามาที่ซาลซ์เบิร์กแล้วนะคะ
ค่ะ
เมืองนี้ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่น่ารัก
อืม
มีอะไรนะ
เมืองเกลืออ๋อมีบ้านของ
บ้าน โมซาร์ท
ไม่ใช่เออใช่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 แต่แต่อยู่ในที่ช้อปปิ้ง
ใช่บ้าน อยู่ในเมืองนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูแต่ก่อนที่เราจะไปที่นู่น
อ่าฮะ ไปเที่ยวนอกเมืองก่อน
เราจะไปนอกเมืองก่อน
ค่ะ
ไปดูทะเลสาบนะคะ
อืม
อีกที่หนึ่งเขาบอกว่าสวยกว่าฮาลสตัดเดี๋ยวเราไปดูนะคะ
ค่ะ จริงเหรอ
ใช่
เขาหลอกเราหรือเปล่า
ไม่รู้ค่ะ
หลอกมีตบนะ
ใช่ งั้นเดี๋ยวเราไปดูนะคะท่านผู้ชมว่าทะเลสาบสองแห่งนี้ที่ไหนสวยกว่ากัน
อืม ได้ค่ะ
ตามเลยค่ะ
ชาลสบูร์กนะครับเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดลำดับที่สี่ในประเทศออสเตรียครับ และเป็นเมืองหลวงของรัฐชาลสบูร์กนะครับ เมืองเก่าของชาลสบูร์กและสถาปัตยกรรมบาโรกเป็นหนึ่งในใจกลางเมืองนะครับ ที่ถูกดูแลรักษาอย่างดีที่สุดนะครับ ในกลุ่มประเทศที่พูดภาษาเยอรมันด้วยกันครับ และได้รับการนะครับยูเนสโกขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบครับ เส้นทางสายธรรมชาตินี้นะครับ แค่ได้ขับรถผ่านนะครับ ก็ชุ่มชื่นหัวใจแล้วล่ะครับ สองต่อของเรากำลังมุ่งหน้าไปที่ทะเลสาบโคนิเซียนั่นเอง จะสวยงามขนาดไหนตามไปชมกันครับ ตอนนี้สองต่อของเรานะครับ มาถึงจุดหมายกันแล้วล่ะครับ
เท่นะถ้าพูดถึงแล้วจะเอาไปใส่กับแจ็คเก็ตนะพี่ต้อยแล้วก็ใส่กางเกงเป็นเกงสปอร์ตก็เก๋นะ
สี่พันบาท
เหรอ
เออ
โหก็แพงนะสี่พันท่านผู้ชม
ใช่ อันนี้นะคะท่านผู้ชม
อืม
เราก็มาถึงเขาเรียกว่าอะไรนะ
โคนิกเซ
โคนิกเซนะคะ
ใช่เป็นทะเลสาบ
ก็ก็น่ารักดีบ้านเมืองเขานะ ก็น่ารักดีแล้วก็
อืม
ฝนตกนิดหน่อยนะคะท่านผู้ชมต้อยเลยหนาวมากเลยต้องซื้อถุงมือใส่
อืม ค่ะ
คืออากาศมันเปลี่ยนแปลงไวมากเลยค่ะ
ถึง ถึงมือกี่เหรียญคะ
ถุงมือนี่ตั้งเก้าเหรียญกว่าสิบเหรียญตีว่าสิบเหรียญเสียเงินโดยใช่เหตุจริงๆ
นะคะ
นะคะ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าสไตล์บาวาเรียนนะคะ
อืม โคนิกเซนี่อยู่ในนี่แล้วนะประเทศเยอรมัน
เยอรมันเนี่ยเห็นไหมเขาจะเป็นอย่างเงี้ย
นะคะอืม ใช่ถ้าท่านผู้ชมเคยเห็นเทศกาลเบียร์เขาเห็นไหม
ใช่ใช่เขาก็จะใส่ชุดสไตล์อย่างนี้
อ่า ใช่
นะคะ นี่ก็คือของผู้หญิง
อืม เดือนนี้ด้วยนี่
ใช่
Oktoberfest อ่ะ
หลังจากเรากลับค่ะ
เออ
หลังจากเรากลับนะคะ ก็จะเป็นอย่างนั้น
นะ เสียดายอ่ะเลยไม่ได้อยู่เลยเทศกาลเบียร์
ก็มีผ้าพกเสื้อหนาวผ้าวูอะไรอย่างเงี้ยนะคะท่านผู้ชม
อืม อืม
และสองฝั่งทางก็จะเป็นทั้งร้านค้า นะคะ ร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตรงนั้นใช่ไหมคะทะเลสาบ
เดี๋ยวเรา ใช่เดี๋ยวเราจะไปนั่งเรือนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
ไม่รู้ว่าขึ้นจากเรือแล้วเราจะแข็งป๊อกไหมคะ
สวยนะ
อืม สวยค่ะบรรยากาศสวยคอนิกเซสวยมากนะคะท่านผู้ชม
อืม
คือถ้ามีแดดนะต่อ
อืม
อากาศอย่างเงี้ยก็โอเคนะ
จะ work เลยใช่ไหม
ขอให้มีแดดหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เราก็จะแบบยังทนได้ไง
เขาก็มีโรงแรมด้วยนะ
โรงแรม
นะ
สำหรับคนที่จะมานอนค่ะทะเลสาบไงฮะ
สงสัยคน ใช่มาต้องการบรรยากาศโรแมนติกทั้งคืน
โรแมนติกใช่
โอเคดูได้ดูบ้านเขาเทสร้างในทะเลสาบนั่นเลย
อืมที่เก๋เนาะ
เออคล้ายๆโรงโรงเรือโรงต่อเรือ
ใช่ นะคะ เดี๋ยวเรือก็จอดอยู่ตรงนู้นนะต่อนะตรงนี้ก็เป็นทะเลสาบทั้งหมด
ค่ะ อืม ค่าเรือเท่าไหร่คะ
อ่าคนละสิบสี่เท่าไหร่นะ สิบสี่ห้าสิบเด็กฟรีแต่ต้องใช้ตั๋ว
อืม อืม
เดี๋ยวต้องใช้ตั๋วอยู่ดี เดี๋ยวมาอธิบายพี่ต่อพี่ต้อยฟังนิดนึง
อ่า
โอเค
ค่ะ
เนี่ยเรือลำเนี้ย
อืม
อ๋อพี่ต้อยไม่หนาวหรอกเรือเขามีปีกกระจก
ใช่ใช่โอเค
เออเรือเขาปีกกระจก สวยอ่ะนะดูดิ
ใช่ อืม
จะไปถึงตรงไหน ใช่ไม่ไม่ตรงเรือลำเนี่ย ตรงกลาง
แล้วเราก็ขึ้น
แล้วเรือลำนี้จะไปที่นี่ต่อยังไงเราแค่เราคือสถานีแรกลงเลย
ถึงแค่หัวหอมพอนะ
ไม่อยู่นี่แหละ
อ่ะแล้วเราจะกลับมาได้ไง
พี่ต้อยต้องกลับมานี่ก็ก็ return ticket นี่ไง ticket ไปกลับ
แล้วเรือเขาก็จะกลับมารับเราใช่ไหม
อ๋อก็คือไปซื้อตั๋ว
เรือมันจะวิ่งทุกยี่สิบนาทีเรื่อย
อ๋อหมายความว่าพอไปถึงนี่แล้วก็ขึ้น
แล้วเราไม่ต้องซื้อตั๋วแล้วใช่ไหม
ขึ้นเสร็จแล้วก็ แล้วก็ซื้อตั๋วอีกเที่ยวหนึ่ง
ๆไม่ต้องซื้อแล้ว
ไม่ต้องแล้วใช้ตั๋ว
เนี่ย
เจ้าตั๋วเนี้ยโอเค
ใบนี้อ๋อโอเค
กลับมา แต่
โอเค
อืม
ว่าตอนที่ขึ้นตั๋วอย่าเข้าช่องผิดเพราะเข้าช่องผิดมันจะไปต่อให้ให้ช่องช่องกลับมาที่เคอร์นิกเซไปที่ตรงนี้
อืม
มาที่เคอร์นิกเซีย
อ๋อ
กลับมา
ก็คือไปซื้อตั๋วไอ้ตรงหัวกล้วยหอม
ไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องแล้วใช้ตั๋วใบนี้อ่า
คือเอาตรงนี้ โอเค
ใช้ตั๋วใบนี้
นะคะ สวยบรรยากาศด
อืม
ีดี น้ำใส เดี๋ยวก็ให้เขาถ่ายรูปให้เราหน่อยนะคะ
ค่ะพอตอนต้อยเห็นว่าเรือมีกระจกนะทีเริ่มรู้สึกดีขึ้น
มีมี
เพราะตอนแรกทีนึกว่าจะต้องโดนลมโต้
เดี๋ยว เดี๋ยวให้คุณลาก็ถ่ายรูปให้เราตรงหันไปตรงภูเขาหน่อยนะคะ
ได้ค่ะสวยงามมาก
หน้าหนาวน้ำแข็งน้ำแข็งมันจะเป็นน้ำแข็งหมดเลย
ทะเลสาบโคนิกเซนะครับ ทะเลสาบแห่งนี้แปลเป็นไทยคือทะเลสาบกษัตริย์ครับ เป็นทะเลสาบในหุบเขาอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของแคว้นบาวาเรียเยอรมนีครับ ใกล้ชายแดนประเทศออสเตรียนะครับ ทะเลสาบแห่งนี้นะครับมีชื่อเสียงโดดเด่นนะครับที่สุดในเรื่องของน้ำใสแจ๋วเลยล่ะครับ มองเห็นด้วยตาตัวเองนะครับ ไกลๆก็เชื่อได้เลยว่ามองตรงไหนก็ไม่ผิดหวังจริงๆครับ
ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมเราก็ลงเรือมาแล้วนะคะ
อือฮึ
เรือเขาบอก ยี่สิบ นาที
อ่า
ยี่สิบ นาทีออกหนึ่งครั้งนะคะก็จะมีไปตรงกลางตรงหัวหอกนะคะจุดหนึ่งและจุดหนึ่งก็ท้ายสุดของทะเลสาบนะคะ
ครับ อืม ท้ายๆใช่
เดี๋ยวเราจะดูบรรยากาศล้อมรอบนะคะ ว่าต่างกับเฮาส์ตัดไหมนะคะท่านผู้ชม
อืม ค่ะ
บรรยากาศดีค่ะ
นะสวยงาม
สวยงาม
สองต่อขึ้นเรือแล้วล่ะครับ บรรยากาศดีมากเลยล่ะครับ นอกจากมีชื่อเสียงเรื่องน้ำใสแจ๋วแล้วนะครับ ทะเลแห่งนี้นะครับยังได้รับการยอมรับว่าเป็นทะเลสาบที่สะอาดที่สุดในเยอรมนีด้วยครับ ตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า คือ เก้าสิบเจ็ด ปีมาแล้วนะครับ ทางการนะครับจึงกำหนดให้เรือที่จะล่องลอยในทะเลสาบนี้ได้นะครับ จะต้องเป็นเรือโดยสารไฟฟ้านะครับ Electric Power Passenger Ship นะครับ เรือแจวและเรือแบบใช้เท้าปั่นนะครับ Rolling and Pedal Boat เท่านั้นครับ
ตอนนี้นะคะท่านผู้ชม
อืม
เรือก็ออกแล้วนะคะ
ครับ
ก็มันก็จะแล่นแบบไปเรื่อยๆ
อืม
นะคะ คนก็นิยมมาที่นี่นะเพราะว่าเรือนี้ก็คนเต็มเรือ
อืม ใช่
นะคะ
ออกทุกยี่สิบนาที ค่าตั๋วก็เมื่อกี้นะสิบสี่เหรียญกว่า
ใช่ เด็กฟรีนะคะ
ทะเลสาบแห่งนี้นะครับเกิดจากการละลายของภูเขาน้ำแข็งนะครับสมัยสุดท้ายของยุคน้ำแข็ง ทะเลสาบแห่งนี้อยู่ในประเทศเยอรมนีนะครับอย่าหลงเข้าใจผิดว่าอยู่ในออสเตรียล่ะ เรือนะครับจะจอดให้ทุกคนแวะชมความงดงามนะครับและเดินเล่นรอบๆ ต้องขอบอกว่าสวยงามจริงๆนะครับ ยิ่งไปช่วงหน้าหนาวของยุโรปนะครับจะเห็นหมอกจางๆปกคลุมรอบๆครับ
Auf der linken Seite, da sehen Sie einen Wasserfall, das ist der Königsbach. Kommt hier die letzten zweihundert Meter runter. Eine Quelle entspringt in sechzehnhundert Metern. On the left side the Königsbach Waterfall. Schaut von oben aus. Ah, der Berg über dem Wasserfall, das wäre der Jenner. Leider ist er zugenebelt, man sieht nichts. Der Jenner ist achtzehnhundertvierundsiebzig Meter hoch. Im Sommer ein sehr schöner Aussichtsberg, im Winter ein Skigebiet.
ทะเลสาบโคนิกนะครับหรือทะเลสาบกษัตริย์ที่นี่นะครับน้ำใสมากๆนะครับราวกับมรกตเป็นดินแดนแห่งฟอยล์นะครับที่งดงามที่สุดของเยอรมนีในเขตเทือกเขาแอลป์ครับมีความยาวกว่า แปด กิโลเมตรนะครับกว้าง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เมตรและลึก หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตรครับตั้งอยู่เหนือระดับน้ำทะเลกว่า หกร้อยสอง เมตรอากาศที่นี่เย็นสบายและบริสุทธิ์มากๆครับ
So,
อืมเนี่ยเขาเป็นคนเป่าเนี่ย
schauen wir mal, hoffentlich ist einer oben.
อ๋อ ตรงนี้มันทำให้กล้องไง
Gell?
กล้องใช่
เออ
Zugespielt, meinst du? Das ist schlecht.
ท่านผู้ชมคะที่เขาจุดหยุดเรือเพื่อเป่าแทมเป็ตเพราะว่าที่เนี่ย
อืม ใช่
บริเวณเนี้ย
Fenster können Sie aufmachen, open the
อืม
เสียงมันจะก้อง ทั่วภูเขา
windows on the right side.
ใช่เพราะอะไรรู้ไหมพี่
นะคะ
Open, yes.
ต้อยเพราะเขาขนาบข้างไง
อ่า อืม
ซ้ายขวาไง
แล้วให้เขาเปิดกระจกด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวกระจกจะแตก
เออ ใช่
อ่านะคะดูนะคะ เสียงจะไพเราะมาก อ่า
อ๋ออืม
เออ Amazing เนอะ
อืม อืม
อืม
อืมสวยมาก
Hey, das war mein Bruder. Das war der Bessere, der spielt schon länger.
เป็นอะไรที่แบบมหัศจรรย์นะคะท่านผู้ชม
อืม นะ มันจะมีเสียงสะท้อนไง
คือ อ่าจะมีเสียงสะท้อนอยู่หลังภูเขา
อืม
นะคะ สุดยอด
So, hat euch gefallen, ja?
Das heißt, hier dürfen die Leute arbeiten, Trompete oder Drüben.
Ja, das hätte man ein bisschen können, gell? War gut.
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ Amazing สุดๆ กับการล่องเรือนี้ขอบอกว่าชิลมากๆเลยล่ะครับ บรรยากาศถือว่าดีมากนะครับ อากาศภายในเรือก็ไม่ได้หนาวมากครับ สองต่อของเรานี่ฟินสุดๆไปเลยล่ะครับ รายการสองตอวาไรตี้เทปแรกกับทริปออสเตรียนี้ขอลากันไปก่อน พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ